ปริศนาโบราณคดี ถอดรหัส ม้าทรงพระบรมรูปพระเจ้าตาก ทำไมหางชี้ ทั้งๆที่ยืนนิ่ง หมายเหตุ บทความนี้ คัดส่วนหนึ่งมาจากบทความเต็ม ชื่อระลึกพระเจ้าตาก ปริศนาวันประสูติถึงสวรรคต ถอดรหัสหางม้า ทรงพระบรมรูป เผยแพร่ครั้งแรก ในมติชนสุดสัปดาห์ฉบับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อนุสรณ์เครื่องระลึก ถึงวันพระเจ้าตาก ก็คืออนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าที่วงเวียนใหญ่ ฝั่งธนบุรี ผลงานการออกแบบของอาจารย์ฝรั่ง สุภาพบุรุษแห่งเมืองฟลอเรนซ์ มีชื่อไทยว่าสศิลป์ พีระศรี ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร น่าแปลกไหม อนุสาวรีย์หล่อตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ยุคพญาพหลพลพยุหเสนา แต่กว่าจะได้ติดตั้ง ต้องใช้เวลาต่อสู้กับกลุ่มอำมาตย์เก่า อยู่นานถึง สิบเจ็ด ปี มาสำเร็จเอาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ยุครัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม และแม้จะทำพิธีเปิดอนุสาวรีย์อย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่ก็ยังไม่วายถูกขุนนางผู้ดีในยุคนั้น ทั้งสายสถาปนิก นักวิจารณ์ศิลปะ และสัตวแพทย์หลายท่าน เอาชนะค้าคาน โจมตีในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องของม้าทรง เพราะเหตุม้ายืนตรง แต่กลับทำไมหางชี้สูง ไม่ลู่ลง เหล่าอีลีทโวยวาย จนเป็นข่าวลงข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งหลายฉบับ ว่าเป็นม้าที่ดูอุบาท ประดักประเดิด สี่ขายืนสงบนิ่ง ไม่ทำท่ากระโจนสักนิด แต่กลับยกหางสั่น เหมือนพวกขี้ครอกขึ้นวอ ถ้าเช่นนี้ เหมือนม้ากำลังจะขี้ ขออภัย การโต้ตอบของอีลิทในยุคนั้น เขาใช้คำว่าขี้ ชัดเต็มปากเต็มคำ อาจารย์ศิลป์โดนรุมประณามว่า มั่วนิ่ม นั่งเถียนปั้น อันที่จริงแล้ว ไม่ใช่ว่าอาจารย์ศิลป์ จักไม่รู้เรื่องกายวิภาคของม้าเลย ตรงข้าม ท่านให้ความสำคัญกับม้าทรงชิ้นนี้เสียยิ่งกว่างานปั้นชิ้นใดๆ ถึงกับลงทุนปีนนั่งร้านที่มีความสูงกว่า สาม เมตร ขึ้นไปปรับแต่งแก้ไขปั้นดิน จนถึงพอกปูนทุกขั้นตอนในโรงหล่อ หลังจากที่ให้ลูกศิษย์ช่วยกันหล่อปั้นตามแบบแล้ว เป็นเหตุให้ท่านพลัดตกลงมาจากนั่งร้าน จนแขนขาหัก ต้องเข้าเฝือกอยู่หลายเดือน นอกจากนี้แล้ว อาจารย์ศิลป์ยังครุ่นคิดถึงเรื่องสายพันธุ์ของม้าว่า ควรเป็นชนิดใด ต้องไม่ใช่ม้าอาหรับม้าออสเตรเลียหรือม้านอร์แมน หากแต่เป็นม้าไทยเท่านั้น และเมื่อเป็นม้าไทย อาจารย์ศิลป์ก็ต้องกำหนดสัดส่วนให้แตกต่าง จากม้าเทศที่เคยศึกษามาจากยุโรป ปัญหาก็คือ พวกที่วิจารณ์นั้น คือกลุ่มผู้ลากมากดีสยาม ที่ดูถูกชาวจีนว่าเป็นคนต่างด้าว จึงจ้องแต่จะทับถมเกียรติภูมิของพระเจ้าตากสิน ผ่านการกดหางม้าส่งไว้ มิให้เผยพยองพองขน อาจารย์ศิลป์ จึงถูกบีบให้กลายเป็นหนังหน้าไฟไปโดยปริยาย ความตั้งใจแรกของอาจารย์ศิลป์นั้น ท่านต้องการเนรมิตม้าทรงของพระเจ้าตากสิน ในท่าโผดผานกระโจนทะยาน กำลังออกศึก เชื่อกันว่า หากไม่โดนกระแหนกระแหน คอยจิกคอยตอดเป็นระยะระยะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินนั้น คงจะต้องมีความสง่างาม สมชายชาติอาชาใน ดุจเดียวกับอนุสาวรีย์ ของพระเจ้านโปเลียนมหาราชที่กรุงปารีส หรือไม่ก็ต้องละม้ายกับรูปปั้นทรงม้า ของจักรพรรดิทาจันแห่งกรุงโรมณประเทศอิตาลี แผ่นดินมาตุภูมิของอาจารย์ศิลป์โน่นเทียว ข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยจากเอกสารต่างชาติ ก็คือเมื่อครั้งที่มีการจ้างวานศิลปินชาวฝรั่งเศส หล่อพระบรมรูปทรงม้าของรัชกาลที่ห้านั้น ทางสยามต้องการให้ม้าทรง อยู่ในท่ายกขาหน้าเหมือนม้าของนโปเลียน แต่ทางโรงหล่อที่ยุโรปแย้งกลับมาว่า ถ้าม้าเผ่นพยองหรือยกขาหน้า ตามธรรมเนียมสากล มีไว้สำหรับจักรพรรดิที่เป็นนักรบเท่านั้น โรงหล่อกรุงปารีส มีความเห็นว่า รัชกาลที่ห้า ไม่ใช่กษัตริย์นักรบ ยกทัพทำสงครามด้วยตนเอง จึงไม่อาจสร้างรูปปั้นทรงม้า ในท่าเผ่นโผน ตอบสนองความต้องการของผู้จ้างได้ จึงปั้นในท่าขี่ม้าสงบนิ่ง ตามที่เราเห็น แต่สำหรับพระเจ้าตากสินมหาราช อาจารย์ศิลป์ท่านเป็นคนยุโรป จึงย่อมเข้าใจเรื่องนี้ค่อนข้างดี เมื่อเริ่มต้นก็ปั้นเป็นม้าผาดโผนโจรทะยานอย่างออกรสออกชาติ แต่สุดท้ายแล้วอำนาจพิเศษบางอย่าง ได้เข้ามากำกับ ไม่ต้องการให้มหาราชองค์นี้ ดูโดดเด่นเกินหน้าเกินตา ของพระบรมรูปม้าที่มีอยู่เดิม ทำให้ต้องแก้ไขพิมพ์เขียวของม้าทรงถึงห้าครั้ง เมื่อไม่สามารถบันดาลให้ม้าทรง ยกขาหน้าได้ดังที่ควรจะเป็น อาจารย์ศิลป์จึงแอบซ่อนเร้นรหัสใน ไว้ที่หางของมัน ให้ชี้ตวัดขึ้น เป็นภาพของม้า ที่อยู่ในอิริยาบถเคร่งเครียด พร้อมที่จะออกวิ่งทะยานอยู่ทุกขณะ รอแต่ว่าเมื่อไหร่ องค์จอมทัพ จะกระชับบังเหียนให้สัญญาณเท่านั้น พรันม้าทรง ก็พร้อมที่จะกระโจนไปข้างหน้าอย่างไม่รั้งรอ ปากเผยอจนเห็นฟัน และหางที่เป็นพวงชี้สูงนั้น นับว่าสอดคล้องแล้วกับความตื่นคะนองของม้าศึก อุปมาดั่งนักมวยหรือเสือ ที่กำลังจ้องจับเหยื่อ มักเขม็งเกร็งกล้ามเนื้อ ย่อมดูมีพลังดุดัน น่ากลัว มากกว่าเมื่อมันตะกบเหยื่อได้แล้ว เหล่าอีลีท จึงไม่ควรมาแหย่หาเรื่องตัดหางม้าทิ้งเพื่อหล่อใหม่ เพื่อให้ท่อนหางของม้า ลู่ลีบยืนจ๋องอย่างไร้ศักดิ์ศรีนั่นเอง